สวัสดีครับ เรามาถึงอีสานแล้ว มื้อนี้อยู่จังหวัดชัยภูมิครับ อยู่บ้านดงใหญ่นะครับวันนี้ พี่น้องมาปูสาดปูเสื่อท่าหน้าเวทีหมอลำแล้วพี่น้องครับ เนี่ย เมื่อคืนคนแบบเยอะมาก อยู่พระประแดงอาเขตครับพี่น้องครับ อือหือ วันนี้เราก็เดินทางมาที่จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้เป็น งานชมฟรี ซอดแจ้งครับพี่น้องครับ เดินกว้างแฮงพี่น้องเอ้ย เดินโรงเรียน เพี้ย ร้านค้าก็แบบเยอะมากครับ ร้านค้าอ้อมข้างเลย พู้นน่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรนะครับ ชมฟรีซอดแจ้งครับพี่น้องครับ ร้อนหลาย กินหยังก็บ่แซ่บ ร้อนคักร้อนแน่อีหลีพี่น้อง อยากกินแต่น้ำ พี้ ร้านน้ำก็หลายพี่น้องครับ อีแม่เรามาปูสาดท่าหมอลำแล้วพี่น้อง พู้นน่ะ <laughs> มันคือว่าดีแท้ ไม่เสียบัตรแต่เสียแต่ค่ากินพี่น้องครับว่าซั้นว่า อืม
ฟรีเสียแต่ค่าอยู่ค่ากินจ้า
นั่นเห็นบ่ ฟรีเสียแต่ค่าอยู่ค่ากินน่ะ คนกำลังทยอยมานี่ก็จะเป็น เขตห้ามเต้นครับ เขตห้ามเต้นเด้อนี่พี่น้องครับ โอ้เวทีใหญ่มาก ตอนนี้พ่อกำลังเปิดรับสมัครนะครับ สามารถไปสมัครที่บ้านพักได้เลยแดนเซอร์ครับผม วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับ สามารถเข้าไปสมัครอยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย บ้านโนนสะแบงได้เลยครับ วี ไอ พี มาก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบิร์ดด้วยนะครับพี่น้องครับ
มามามาของเขาเปิดแล้วนะ